ชำระค่าปรับด้วยวิธีใดได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะสภ.เมืองพัทลุงค่ะอาจจะนำนะคะ รายละเอียดว่ากรณีที่การบริหารจัดการเรื่องใบสั่งจราจรนะคะณปัจจุบันเองนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้ป้องกันนะคะแก้ไขปัญหาว่าใบสั่งเนี่ยมีใบสั่งเถื่อนไหมมีใบสั่งที่ไม่เข้าระบบไหมนะคะก็เดี๋ยวนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีระบบบริหารจัดการใบสั่งนะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะหรือระบบ พี ที เอ็ม นั่นเองนะคะระบบ พี ที เอ็ม นะคะ Police Ticket Management นะคะเราเริ่มใช้มาหลายปีแล้วนะคะเพื่อป้องกันป้องกันอะไรคะป้องกันตำรวจค่ะที่จะออกใบสั่งที่โดยไม่ชอบนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะหรือเจ้าพนักงานเนี่ยจะมาเบิกนะคะใบสั่งค่ะใบสั่งนะคะจะควบคุมด้วยระบบบริหารจัดการใบสั่งนะคะทุกคนที่เบิกไประบบจะควบคุมว่าใครเป็นผู้เบิกค่ะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะออกไปปฏิบัติงานค่ะในพื้นที่นะคะในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชนนะคะตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายนะคะก็จะ ใช้มาตรการการกวดขัน วินัยจราจรเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนั่นเองนะคะ ในส่วนของเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่จราจรค่ะเมื่อออกใบสั่งนะคะประชาชนนะคะที่ได้รับใบสั่งหรือมีการปฏิบัติได้ฝ่าฝืน สามารถชำระ ค่าปรับด้วยวิธีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะท่านสามารถนะคะเดินทางมาที่สถานีตำรวจค่ะ สถานีตำรวจนะคะสามารถชำระค่าปรับได้โดยตรง สองกรณีที่ วันที่หรือเวลาที่เราได้รับใบสั่งเนี่ยยังไม่สะดวกที่จะชำระให้ท่านสามารถเดินทางไปสถานีตำรวจที่ท่านสะดวกค่ะเวลาไหนก็ได้นะคะท่านสามารถชำระค่าปรับที่สถานีตำรวจนั้นๆนะคะระบบการโอนการชำระใบสั่งก็จะโอนมาที่สภ.เมืองพัทลุงค่ะเพื่อเข้าระบบในการ ดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไปนะคะ สามค่ะชำระ กรณีที่จราจรนะคะเดี๋ยวนี้จราจรจะมีเครื่องอุปกรณ์ในการ ออกใบสั่งทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะอย่างที่ผู้กองหนุ่มนะคะได้ได้แจ้งนะคะประชาชนในพื้นที่ว่าเห็นสลิปยาวๆเห็นสลิปยาวๆอย่าคิดว่าเป็น ของห้างสรรพสินค้านะคะเดี๋ยวนี้มี เจ้าหน้าที่จราจรเนี่ยจะมีเครื่องมืออุปกรณ์นะคะในการออกใบสั่งนะคะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะในส่วนของสภ.เมืองเองเนี่ยสภ.เมืองพัทลุงจะมีอยู่สิบสองเครื่องนะคะ ประชาชนสามารถสแกนจ่ายได้เลยนะคะ คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อชำระค่าปรับ ต่อไปนะคะ ตู้บุญเติมค่ะ ตู้เติมเงินของบุญเติมก็ชำระค่าปรับได้ ไปที่ธนาคารก็สามารถชำระค่าปรับได้ค่ะ หลังจากที่ประชาชนนะคะชำระค่าปรับมาเนี่ย เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับนะคะ ก็จะนำเงินส่งเจ้าหน้าที่การเงินค่ะ นี่เลยนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยจะส่งหน้าที่การเงินนะคะ เจ้าหน้าที่การเงินจะนำเงินฝากธนาคารทุกเวลา สิบห้า นาฬิกานะคะ สิบห้านาฬิกาปิดบัญชีก็
ก็ ไฟเลยนะแต่เดี๋ยวนะ
นำไปฝากธนาคารเจ้าหน้าที่บัญชีจะลงนะคะ
สั่งไลน์อย่างเดียวหวยสั่งที่สั่งข้าว
นี่เป็นสมุดควบคุมนะคะ การจัดเก็บรายได้หรือ การจัดเก็บควบคุมนะคะ เงินค่าปรับในแต่ละวันค่ะ ถ้าเต็มรูปแบบนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเล่มนะคะ เจ้าหน้าที่การเงินบัญชีนะคะ สารวัตรอำนวยการจะต้องตรวจนะคะ รายรับ นะคะ ในแต่ละวันเงินสดนะคะ เก็บไม่ได้ เจ้าหน้าที่การเงินจะต้องนำเงินเนี่ยไปฝากธนาคารนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนค่ะ ในส่วนของแต่ละโรงพัก แต่ละสถานีตำรวจจะนำส่งเงิน ให้กับ หน่วยที่ควบคุมก็คือตำรวจภูธรจังหวัดของแต่ละจังหวัดค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ของทุกเดือน เพื่อปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง หรือข้อบังคับของกระทรวงการคลังค่ะ ชำระค่าปรับตำรวจไม่ได้นำไปใช้ โดยตรงนะคะนำส่งคืนให้กับรัฐ ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง และข้อบังคับของกระทรวงการคลังค่ะ